ยุ้ย จีรนันท์ ประกาศข่าวดีท้องแล้วจ้า ธัญเฮรอลูกคนนี้มาเติมเต็ม แต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตคู่มาพักใหญ่ๆแล้วล่ะค่ะ สำหรับคู่รักสามีภรรยา ธัญ ธนากร และยุ้ย จีรนันท์ แต่ก็ยังไร้วี่แววการมีทายาทกันสักที ซึ่งเมื่อช่วงต้นปีทั้งคู่นั้นก็ได้เพิ่งให้สัมภาษณ์ว่าวางแผนจะเบรกงานในวงการบันเทิง เพื่อจะลุยปั๊มลูกให้สำเร็จในปีนี้ และทุกอย่างเนี่ยน่าจะเป็นไปตามที่ตั้งเป้าไว้เลยล่ะค่ะ เพราะว่ายุ้ย จีรนันท์นั้นได้โพสต์ภาพอวดที่ตรวจครรภ์กับคลิปอัลตราซาวด์ดูเบบีในท้องประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ฉันบวกเธอเท่ากับเราสามคน ทุกปาฏิหาริย์ต้องใช้เวลาเบบีน้อยของเรามาแล้วนะ ดีใจที่สุด มีความสุขที่สุดเลย ส่วนทางด้านคุณพ่อป้ายแดงนั้นก็ดีใจไม่น้อยไปกว่าคุณแม่เลยล่ะค่ะ เพราะว่าก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองอวดที่ตรวจครรภ์พร้อมกับภาพภรรยาสุดที่รักที่ถืออัลตราซาวด์ลูกน้อย ระบุผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า วันนี้ที่รอคอยเติมเต็มครอบครัวของเรา หนูจะเป็นดวงใจของพ่อกับแม่นะ ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและแฟนๆเนี่ยก็แต่งเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันแบบล้นหลามเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ สมการรอคอยเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ